โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ขอเชิญทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์ ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา รอบการประเมินตุลาคมพุทธศักราช 2564 โดยผู้รับการประเมินในครั้งนี้ คือนายเทิดไทยสวัสดี อายุ 55 ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ก่อนจะนำเสนอผลการปฏิบัติงานของผู้รับการประเมิน ขออนุญาตแนะนำโรงเรียนพอสังเขปดังนี้ โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน และในปีการศึกษา 2564 นี้ โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 192 คน สำหรับวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ของโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์คือ พัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม ด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย สู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ และยิ้มง่ายไหว้สวย คืออัตลักษณ์ของโรงเรียน ในส่วนของพันธกิจของโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์นั้น มี 4 ประการคือ 1. จัดการศึกษามัธยมศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล 2. สร้างนักเรียนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งใช้นวัตกรรมจิตศึกษา และการเรียนรู้แบบบูรณาการ PBL 3. พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 4. พัฒนาการบริหารจัดการ โดยมีระบบคุณภาพ PDCA ตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ร่วมกันพัฒนาการศึกษา สำหรับผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการเทิดไทยสวัสดี ในรอบการประเมินนี้ ขอนำเสนอตาม 4 กลุ่มบริหารดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการ มีการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ ส่งเสริมการพัฒนาครู ให้มีเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยน่าสนใจ มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน มีการรายงานผลการจัดการศึกษาไปยังหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ยังได้ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยี รวมถึงนวัตกรรมทางการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์อีกด้วย 2. งานบริหารบุคคล ได้มีการส่งเสริมบุคลากรในการพัฒนาให้มีความเป็นมืออาชีพ และพัฒนาตนเองจนผ่านการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ มีการมอบหมายและกำหนดบทบาทหน้าที่รับผิดชอบงานต่างๆอย่างชัดเจน รวมถึงส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการอบรม เพื่อเพิ่มพูนทักษะในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากร เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ รวมถึงศรัทธาต่อวิชาชีพและรักในองค์กร 3. งานบริหารแผนงานและงบประมาณ ได้จัดให้มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของสถานศึกษา มอบหมายครูผู้รับผิดชอบ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การจัดซื้อจัดจ้าง งานพัสดุ ให้เป็นปัจจุบันตามระเบียบของทางราชการ และ 4. งานบริหารทั่วไป มีการใช้หลักกระบวนการบริหารในการพัฒนางานทุกด้าน บนพื้นฐานของทรัพยากรที่มีจำกัด โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงและพัฒนาระบบงาน โดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านงานอาคารและสถานที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทาสีอาคารเรียน และสภาพแวดล้อมโดยรวม เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ด้านการรักษาความปลอดภัย ได้มีการจัดให้มีครูเวรรักษาการทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างสม่ำเสมอ และสุดท้ายคือการระดมทรัพยากร ได้มีการจัดหางบประมาณในการจัดซื้อยานพาหนะสำหรับรับส่งนักเรียน รวมไปถึงซากอัฒจันทร์และที่พักนักกีฬาอีกด้วย สำหรับผลที่เกิดกับสถานศึกษาในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารของผู้อำนวยการเทิดไทยสวัสดี ส่งผลให้โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมโดยรวมที่มีความน่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย รวมไปถึงยังเป็นแหล่งให้บริการแก่ชุมชน ทั้งเป็นสถานที่ฝึกอบรม ประชุม สัมมนา รวมไปถึงการแข่งขันกีฬาอีกด้วย นอกจากนี้คณะครูยังได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาความสามารถในการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน ส่งผลให้ครูมีสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น โดยสังเกตได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนมีระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตอาสา และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาของผู้อำนวยการเทิดไทยสวัสดี ขอบคุณและสวัสดีครับ